โอ้ยบรรยากาศโคตรดีค่ะทุกคน
วิทรายทรายนุ่มมาก
ใช่พระอาทิตย์กำลังตกค่ะใครว่าสวยกดหนึ่งมารัวๆจ้า
นี่คือทะเลกัมพูชานะ เมืองสีหนุวิลล์นะครับประเทศกัมพูชา
จุมเรียมสัว บรรยากาศดีมาก
อุ้ยน้ำใสนะ
โอ้โหจะเสียบิกินี่มาลง
<laughs>
ชายหาดกว้างและสวยมากค่ะทุกคนสุดนู่นเลยนะคะ
โน่นยาวไปโน่นเลย อันนี้อยู่ที่เมืองสีหนุวิลล์นะครับ ประเทศกัมพูชา
พระอาทิตย์กำลังตกเลยค่ะทุกคน
เออ
มาเล่นน้ำทะเลกันจ้า โอ้ยงามหลาย
มีคนกัมพูชาดูอยู่ไหม
ดูจากจังหวัดไหนคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ
อ่า เฮ้ยสวยมาก ใครว่าสวยครับบวกหนึ่งมาหน่อย เฮ้ยไม่บอกตรงนะ เปลี่ยนภาพความคิดเรามากเลย
ใช่
เราแบบทึ่งเลยอ่ะ ไม่คิดว่าแบบจะสวยขนาดนี้ แล้วดูนะทุกคน
สวยจริงๆ
บนชายหาดนะเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาดูบนชายหาดเลย หาดที่เราเดินมานะโคตรขาวตรงนั้นน่ะ
ทรายหาดขาวมากและนุ่มเท้าด้วยค่ะ
นี่นี่นี่เห็นไหมชายหาดเขา เขาเขียนอย่าง ฮัลโหล พูด นี่ โอ้กำลังหลุดอยู่ว่าสิเป็นสื่อผู้อื่นวะ <laughs> ผมกำลังลุ้นอยู่ว่าว่าว่าตรงนี้มันจะเป็นชื่อผมไหม <laughs> เออ มามาเดี๋ยวถ่ายรูปให้
เนียงสลันบอง
แปลว่า
น้องรักพี่จริงไหม่
นี
แล้วท้ายรูปให้เนี่ย
<laughs> อ๋อ หนึ่งสอง มันชุดมันถ่ายยากมากเลยอ่ะหนึ่งสองเฮ้ย
สวยปะ
ทุกคนว่าสวยไหมใครว่าสวยบวกหนึ่งมาหน่อย
จุ่มเรียมซัวสีหานุวิลกัมพูชา
<laughs>
<laughs>
ชอบมากอ่ะ
สุดยอดเลย ว้าว
ทะเลสวยมาก
บรรยากาศดีมากเลย ชอบมากเลย
<laughs>
เอามือมาจ้ะ
เดี๋ยวได้ไหมเนี่ย เออโอ้มีคนอยู่ตรงกลางด้วย <laughs> พี่มีพี่เขาอยู่มีพี่เขาเดินมาพอดีเลยเมื่อกี้ <laughs> โอ้โหทุกคนดูพระอาทิตย์ตกโคตรสวย กลมบล็อกเป็นไข่แดงเลยอ่ะใครว่าสวยบวกหนึ่งมาให้หน่อยใครว่าดาวสวยบวกสอง
ใครว่าดาวสวยกดสองมาค่ะใครว่าสวยทั้งดาวสวยทั้งวิวกดสองสองมาเลยค่ะ
<laughs> อุ้ยน้ำใสมากอะดาวดูดิ
น้ำใส
น้ำโคตรใส
รู้อย่างนี้เอาบิกินี่มาใส่แล้วถ่ายรูปสวยๆโอ้ยแล้วก็เล่นน้ำค่ะทุกคน
เนี่ยครับโอ้โหแล้วหาดนี่โคตรยาว ยาวไปสุดโน่นเลยอะ
ว้าว
ทึ่งไหมทะเลที่
ทึ่งมาก
ตกใจมากเลยแบบ
สวยมาก
สวยจริง
ทั้งชายหาดค่ะทุกคนทั้งชายหาดทั้งทะเลแล้วก็วิวพระอาทิตย์ตกลงตัวมากสวยทุกอย่างเลยบรรยากาศก็ดีค่ะทุกคนแล้วขับมามีสตรีทฟู้ดด้วยนะคะ
เออ เฮ้ยฟ้าระเบิดด้วยนะ เดี๋ยวรอดูนะวันนี้พระอาทิตย์ตกสวยมาก
จะเป็นไข่แดงแบบ
เออ
เฮ้ยมันก็เป็นไข่แดงเลยนะเนี่ยโอ้ยพระอาทิตย์จะตกแล้ว
เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ เห็นไหม สวยมาก
ทำไมเธอไม่เอาชุดมาเล่นน้ำล่ะ
เรากำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าตอนแรกก็จะเอามาดีไหม
อุ้ยทะเลน่าเล่นมากค่ะทุกคนน้ำน่าเล่นมาก
อันนี้เรานั่งอยู่ริมชายหาดเลยนะครับ เป็นชายหาดที่เมืองสีหนุวิลล์นะ ยาวไปถึงนู่นเลย ผมเคยมาที่นี่กับดาวเมื่อประมาณ ห้าหก ปีที่แล้วนะครับ มาตอนนั้นหน้าฝน
ครั้งแรก
โอ้โห ฝนตกกระหน่ำ
พายุเข้าเลย
พายุเข้าแบบไม่หยุดเลยอะแต่พอมาวันนี้เป็นหน้าร้อนครับ น้ำใส โอ้โหทะเลสวยมากคนละเรื่องเลย
คนละฟิลเลย
สวยมาก นี่ แล้วเราก็สามารถนั่งดูพระอาทิตย์ตกจากตรงนี้ได้เลยนะ
วันนี้อากาศดีเป็นใจมากเลยค่ะทุกคน
แล้วดู ชายหาดเขาแบบอะไรนะ ตอนเราเดินมาเนาะ ตรงหาดสีขาวอะหาดละเอียดทรายละเอียดมาก
เธอ เธอมารู้อย่าง
รูอย่างรูปู
รูปู
<laughs>
ถ้าแย่รูล่ะ
อย่าเอาไม้อย่ารูสิ
อุ้ยเขาก็มักเล่นคือกันแล้วอุ้ยแต่น้อยๆเขาก็อยากเล่นน้ำทะเลแบบนี้แหละจุ่มเรียบเสื้อนี่ไปแล้ว
<laughs> แป๊บเดียวเองเนาะ
เออ
อุ้ยเรามาทันโชคดีมาก เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะทุกคนพระอาทิตย์ตก
บ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่
เจอกันพรุ่งนี้
เจอกันพรุ่งนี้ ขอให้พรุ่งนี้เธอสวยเหมือนวันนี้นะ
<laughs>
แต่ฉันสวยทุกวันเพราะฉันใช้ลิปฟินเวอร์
เดี๋ยว <laughs> ว่าอย่างไรมาเลย
จุ่มเรียมเสือจุ่มเรียบ
ขอบคุณ
จุ่มจุ่มเรียบเสือมันสิมาออกคุณจังไดสัตว์สวัสดีและขอบคุณบอกจุ่มเรียบซัวบอง
<laughs> จุ่มเล็บซัว
มากระไพ
มากับผู้ใดกับบ่ฮูนั่งเว้าอยู่แปดๆอยู่นี่บรรยากาศดีมากทุกคน
บอง
อะไร
น้องอยากกินปลาหมึก
ไปกินกระสือไหมบรรยากาศดีมากครับ แล้วเราเห็นของกินข้างบนนะหิวข้าวพอดี
ไปซื้อมานั่งกินไง
หิวข้าวพอดีเออป่ะ
บอง บองอ้ายนะคะบอง
บองไปว่าอ้ายนะ
ใช่
บอกตรงนะไม่ผิดหวังสวยมาก
เออ ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะทุกคนทะเลกัมพูชาสวยจริง
ใครมาเที่ยวกัมพูชาต้องมาลองนะเฮ้ย
ๆใช่ มานั่งเล่นชิลๆนะคะทุกคนแล้วก็มานั่งมานั่งดูพระอาทิตย์ตกเล่นน้ำก็ได้นะคะตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปหาปลาหมึกย่างกินอยู่ค่ะเดินมาตรงนู้นเห็นปลาหมึกย่างไป
<laughs> เออ <laughs> เดี๋ยวไปถามดูหน่อย